จับปูดำขยำปูนา จับปู
สวัสดีครับ เฮาก็มาพบมาพ้อกับผมครับ วิถีอีสานคนรักอีสานนะครับ มื้อนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำเก็บเสียงใส่สำหรับปืนลูกกรดนะครับ แบบนี้ลดเสียงได้ประมาณ 60-70% เลยนะครับ ถูกๆ ครับ แล้วก็ดูแพงเลยนะครับ ผมซื้อมา 100 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าซื้อมาแต่ไสนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ถ้ารับเบิ่งเลยนะครับ ซื้อมาแล้วมันสิบ่มีรูนะครับ เฮาเอามาเจาะรูประมาณ 8 มิลครับ เพราะว่าหัวกระสุนปืนลูกกรดเฮามันประมาณ 5.5 มิลนะครับ เฮาเจาะ 8 มิลก็ได้ครับ 7.5 ก็ได้ครับ ถ้าเจาะได้นะครับ ครับ ซื้อมา 100 กว่าบาทนี่นะครับ จะมาเจาะนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับ แค่เจาะรูครับ ที่เหลือมันเฮ็ดมาให้เฮาหมดแล้วครับ ทั้งเกลียวนอกเกลียวในนะครับ ทุกอย่างเฮ็ดให้หมดแล้วนะครับ แค่เจาะตัวนี้ก็ยัดใส่กระบอกคืนคือเก่านะครับ ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าแล้วครับ ประกอบใส่ไว้คือเก่านะครับ ไปหมุนใส่เกลียวครับ ปลายเกลียวเฮาก็ซื้อจากลาซาด้านะครับ ประมาณ 100 กว่าบาทครับ ตัวนี้ครับ ตัวดำๆ นี่ครับ รูเท่าไหร่เฮาก็เบิ่งเอานะครับ ว่ารูลำปืนเฮามันจักมิลจักมิล เฮาก็กะเอานะครับ แล้วก็ซื้อมันตรงนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ แค่นี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ ซื้อมาส่ำบ่ได้เฮ็ดหยังครับ ส่ำใส่ได้เลยครับ มันเป็นโตอีหยังผมก็บ่รู้นะครับ แต่เก็บเสียงดีนะครับ รูปทรงก็สวยงามครับ เยี่ยมเลยครับแบบนี้ ครับ ที่มานะครับ สั่งซื้อจากนี่เลยครับ ลาซาด้านะครับ นี่นะครับ 133 บาทครับ มีสีดำ สีเทานะครับ นี่ครับ รูปทรงเป็นจั่งซี้เลยครับ ขอบคุณครับ